เออะต้าไต่เ้ยพายิมไงมีพวนับเกือกยม่เอาแต่้ม่สิบคนเลยมึงจะเด็เป็นเน็ตไอเดโอปันนี่เลยละเดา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 เเน็ตไอเอาการทำนู้กแผ่งไอ้หลังการทำม้วนแข่ง การท่าแบอวงแพนงจ้าไสบบย่างดาวเลยเดียวี้มือไม่ตอายกูให้เตะมันวงแทนงให้ละเอ็ดนะาือพร่งงั้นก็ต้อออกแค่นี้นะว้ามัน้ออกสั่งไหมเอามาเสียหนังกูทีแวบขนกูวันนี้แวบดิแวบกรสันติดตไม่นิ้เฮ็ดหรแวบหนาแวบหลังเหรอขูดแพร่งนอนนอนมึงจะเก่งจ้ายื้อมัน็นก่อนนะจ้า มันอันนี้เราพี่มันเย็นเอาเปอไปล้วนอยู่ไปล้วนเราไ่ล้วนแล้วมาลาบัาบล้วนเาราพีล้วนกอนใส่เหลือเล็กน้อยเย็น <c oughs> ยังทุกครั้เห็นลูกคุณงูเนี่ยอีบา้า<อ>ง<อ>ูได้ลกูกเขามีแต่โกนเวนขเขาล้นเหงาเนาะอืมโกนมีโกลลโนคือเขียวนะป่าเนาะมึงตายปนีโค้ชคอยมึงนะ <c oughs> đại mông, nóng quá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 , nóng 我们。Well,